สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2เนาะวันนี้ก็จะมาอัปเดตน้ำหนักนะคะ จากครั้งแรกนะที่เต้า เริ่มคีโตวันแรกที่อัดคลิปลงเนาะตอนนั้นน้ำหนักประมาณ 77.8 แล้วตอนนี้ผ่านไป2สัปดาห์แล้วก็น้ำหนักเหลือที่ 74 ประมาณ 74 นะคะ ก็ลงไปเกือบ4กิโลนะ3กิโลกว่าๆก็รู้สึกว่าโอ๊ย ตัวเบาดีใจด้วยมีแรงฮึดเลยทีเดียว วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเครื่องปรุงนะคะที่เต้าใช้ในแต่ละวันเนี่ยที่ทำอาหารทำกับข้าวเครื่องปรุงง่ายๆหาง่ายๆเพื่อนๆก็จะได้ไปลองหาดูเนาะพร้อมแบบบอกด้วยว่าซื้อมาจากไหนอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้อะไรบ้าง ตัวแรกนะคะ น้ำปลาหอยเป๋าฮื้อนะคะหาง่ายเหมือนกันซื้อในซูเปอร์ทั่วไปตัวนี้ใช้แล้วอร่อยอร่อยด้วยคือแบบว่าเติมลงไปซุปหรือว่าผัดแกงทอดทุกสิ่งทุกอย่างอร่อย แล้วก็เมกาเชฟก็ใช้ได้นะคะเมกาเชฟเนี่ยเซเว่นมีขายด้วย นะหาง่ายก็ซื้อมาสำรองไว้เพราะว่าหอยเป๋าฮื้อกำลังจะหมดแล้วไม่ได้ไปซูเปอร์นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเกลือฮิรามายันนะคะเกลือชมพู ตัวนี้ซื้อแบบคู่กับเกลือดำมาชมพูกับดำ แล้วก็ ซื้อแบบถุงมาเติมไว้คอยเติมนะคะส่วนมากจะใช้เกลือชมพูเพราะว่าแบบไม่แพงมากเนาะเกลือดำก็ใช้เวลาแบบเจียวไข่หรือว่าแบบทอดไข่ดาวอะไรเงี้ยค่ะก็จะทำให้สีสันของอาหารน่ากินมากขึ้นนะคะก็ช่วยได้สำคัญสำคัญเหมือนกัน แล้วก็ต่อไปนะคะน้ำมันเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะตัวนี้ก็ซื้อได้ที่ซูเปอร์ทั่วไปเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเสียค่าส่งหรือว่าสั่งมาจากใน แอปซื้อขายออนไลน์นะคะก็หาซื้อได้ทั่วไปเลย แล้วก็ตัวนี้ ซีอิ๊วขาวค่ะซีอิ๊วขาว อะไรเนี่ยเชิงโชหวังนะคะ <laughs> พูดอาจจะไม่ชัดมากเนาะก็รอดูสภาพก่อน <laughs> เป็นอย่างงี้ประมาณนี้ เนาะซื้อมาอุ้ยใช้คุ้มมากนะเนี่ยคือซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วซื้อมา2ขวดแล้วก็กินไปแล้วหมดไปแล้ว1กำลังเริ่มขวดที่2คุ้มได้เยอะแล้วก็มันก็ช่วยให้ ผัดอะไรเราอร่อยขึ้นนะเนาะก็ลองซื้อมาได้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอีริทอนนะคะ ต้องซื้อแบบถุงมา1กิโลแล้วก็ประมาณ200กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะคะ <laughs> แล้วก็มีทั่วไปใน Shopee แหละแล้วก็มาเติมใส่กระปุกคืออีริทอนเนี่ยมันก็เอาไปทำได้หลายอย่างนะเอาไปทำขนม ไปทำวุ้นก็ได้เค้กก็ได้พวก แรมโรคุกกี้นี่อาจจะ ไม่ได้ใช้ในคุกกี้เนาะแต่คือเวลาทำโลคีโตเนี่ยต้องก็ใช้อีริทอนเหมือนกันนะคะช่วยได้คือมันก็ทำให้เราลดความอยากของความหวานแบบ รสหวานอะเนาะเวลาแบบเรากินเค้กกินอะไรกินอาหารทั่วไปเนี่ยเราแต่เราชอบนะตัดหวานอะไรเงี้ยชอบก็เลยซื้อมาไว้ก็อาจจะไม่ได้รสแบบกลมกล่อมเท่าน้ำตาลนะน้ำตาลจริงๆนะแต่มันก็ช่วยเราได้เยอะเลยตัวนี้นะ แล้วก็ต่อไป ACV นะคะ น้ำ apple cider ตัวนี้เนี่ย ก่อนอื่นน่ะ ตอนแรกก็เอ๊ะจะซื้อหรือไม่ซื้อดี แต่ทีนี้เพื่อนก็แนะนำว่าเออเนี่ย เธอเริ่มคีโตใหม่ๆนะเธอก็อาจจะเพลียนะอะไรเงี้ย ตัวนี้มันช่วยได้ แต่ก็ลองซื้อมา นี่ขวดที่2นะ คือแบบมันช่วยเราได้จริง คือช่วงแรกๆเนี่ยร่างกายเราขาดแป้งไปเนาะ หลังจากที่เรากินแป้งมายาวนานเนี่ย มันก็เลยแบบ เหมือนรู้สึกว่าเบลอๆบ้าง เพลียบ้างอะไรเงี้ย ก็ได้น้ำแอปเปิลเนี่ย น้ำ ACV เนี่ย ผสมน้ำเปล่าแล้วก็ใส่เกลือลงไป หรือว่าใส่ไซรัปด้วยก็ได้ ก็จะช่วยให้อร่อยกินง่ายขึ้น มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นขึ้น ไม่ค่อยเพลีย แล้วก็แบบอาการแบบเบลอๆอะไรก็ไม่ค่อยมี ไม่ปวดหัวอะไรเงี้ย ช่วยได้เยอะตัวเนี้ยจริงๆ ACV เนี่ย หรือจะผสมโซดากับเกลือแล้วก็ ไซรัปด้วยก็ได้นะ เหมือนรสเหมือนน้ำบ๊วยเลย อร่อยค่ะ ก็ช่วยได้ ช่วยให้เราหายไม่โหยด้วย ไม่โหยของหวานเนาะ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำแค่นี้แหละ ก็คลิปสั้นๆ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าแล้วกันนะคะ ว่า แต้วจะน้ำหนักลงไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาคุยกัน ใครมีคำถามอะไรก็เม้นไว้ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะ ยอดวิวไม่ได้หวังอะไรหรอก แต่แค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็แบ่งปัน เรื่องราวในชีวิต ประจำวันของชาวเผ่าคีโตด้วย แล้วก็ชีวิตประจำวันของแต้วเองด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นคลิปทางการอะไรมาก ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ